แม่ทำไมแม่กับน้องมานานจังเล่นเกมต่อดีกว่า ตัดภาพไปที่น้องกับแม่ พี่หนูเอาหมามาให้ อะไรนะ หนูเอาหมามาให้ ฮะ เอาหมามาให้ เย้ดีใจจังเลย พี่ขอกอดน้องหมาหน่อยได้ไหม ไม่สิพี่เอาโทรศัพท์มาก่อน โอเค ดีใจจัง <laughs> เหนื่อยจังเลยนั่งรออยู่นี่ก่อนนะ โอเค เอาโทรศัพท์มาให้พี่หน่อยใครซื้อมาเนี่ยแม่กี่บาทเนี่ย 1,000 บาทหมา 1,000 บาทเองนะโอ้โหถูกมากเลยเดี๋ยวพี่เปิดไฟให้หมดก่อนนะ โอเค มีอีกด้วยนะไหนไหน โอ้โหของเยอะมากเลยขอบคุณนะคะคุณแม่ ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยว หนูไปเลือกกันก่อนเลือกกันว่าจะเอาหมาเอาของหมาวางไว้ที่ไหนค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปบ้านหลังที่มันมี หลังสี เหลืองก็ได้นะโอเคค่ะคุณแม่เอาห้องนี้ดีไหม โอเคค่ะ โอเคงั้นก็เอาห้องนี้นะเดี๋ยว แม่ เดี๋ยวแม่ขอเก็บของใส่ในนี้ก่อนนะ เวลาหนูจะมาเล่นน่ะหนูก็เอาของจากในนี้มานะ เอาออกมานะโอเคค่ะคุณแม่ เดี๋ยวเอาตุ๊กตาวางไว้ตรงนี้ไฟวางไว้ตรงนี้ก็เลยกัน เดี๋ยวของเล่นแม่จะ บางครั้งหนูก็มานอนกับหมาก็ได้นะ ได้จริงเหรอคะได้สิแม่อนุญาต ขอบคุณนะคะคุณแม่ ไม่เป็นไรหรอก คอมหนูขอเอาไว้เล่นได้ไหมคะได้สิ ต่อไปก็ แม่หนูไม่ทำอันนี้หรอกนะเวลาหนูจะทำหนูค่อยเอาออกมาดีกว่า หรือว่าหนูจะถ่ายที่นู่นดีถ่ายที่นู่นดีกว่านะ โอเคค่ะ ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็น อะไรดีอ่ะ เป็นตู้เสื้อผ้าของหมาก็เรียกกัน ค่ะ ถ้าหนูจะกลับบ้านหนูก็ อันนี้นะ ก็เดินมาเองนะ ค่ะคุณแม่ ชั้นล่างเอาอะไรดีอ่ะ เอาอะไร ชั้นล่างเอาเป็นอะไรดีอ่ะ อันนี้เอาออกไม่ได้หรอ ใช่ค่ะคุณแม่
สามน้ำไป
อ๋อ พอแล้วนะ แม่ โอเคเอาแค่นี้ใช่เอาแค่นี้ที่จะเอา ใช่ไหม แม่หนูเอาไว้อันนี้ เอาไว้ ส่องไฟได้ไหมได้สิ เอาไว้ตรงนี้อาหารเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ก็ จัดเพลินนะเนี่ย จะลืมคนดูไปเลย ลูกงั้นเอาของวางไว้ตรงนี้นะ โอเคค่ะ เอา ไว้ประมาณเท่านี้ ขอตัดภาพตอนที่จัดเสร็จนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไป อยู่ที่บ้านพวกเรากันนะ โอเคค่ะ ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวแยกย้ายกันนะ ไปแต่งตัว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป โรงเรียนกันแล้ว ค่ะ ก็เร็วๆกันหน่อยนะ ค่ะคุณแม่ ค่ะคุณแม่ อุ้ย คุณแม่ถอดผิด ชิป ทุกคนไปแต่งตัวเข้านอนกันดีกว่านะโอเคค่ะ เดี๋ยวไม่ไป พาน้องหมานอนนะ นอนนี่เหรอคะให้น้องหมานอนนี่เหรอคะใช่ งั้นเดี๋ยวตั้งชื่อว่า มูมี่ก็แล้วกัน แต่งตัวดีกว่า ช่วงนี้หน้าหนาว งั้นเราขอใส่เสื้อนี้ กับกางเกงหน่อยดีนะ หรือว่าเอากระโปรงดีไม่ได้สิมันหน้าหนาวแล้วนะทำไมถึงต้องใส่กระโปรง นั่นน่ะสิทำไมเราคิดเองนะ นี่คือกางเกงเหรอ กางเกงสั้นไปอ่ะ หากางเกงอันไหนไม่เจอเลยอ่ะแล้วก็ต้องรีบอ่านหนังสือไปโรงเรียนซะด้วยงั้นใส่กางเกง ไหนไปก่อนดีอ่ะ กางเกงนี้ไม่ได้ฮอมาก งั้นใส่กระโปรงนี้ดีไหม แม่บอกว่าใส่กระโปรงได้แต่ว่าต้อง ใส่แขนยาวด้วย แต่พอดีว่าไม่ค่อยชอบแขนยาวอ๋อนี่ไงเจอแล้ว แล้วเสื้อล่ะ เอาอันไหนดี เดี๋ยวเอาแบบเมื่อกี้ดีเอาแบบนี้ดีกว่า ได้แล้ว งั้น คุณครูบอกว่าจะไปเข้าค่ายลูกเสือพรุ่งนี้งั้น เอาไปด้วย คุณครูบอกว่าให้ใส่แต่กระโปรงเหรอ ก็ ได้นะ ไปอยู่ ประมาณ4 วัน พรุ่งนี้วันที่1ใส่ชุดที่เราเตรียมมา ใส่พอดีว่าเราสั่งชุดแหละเดี๋ยวเขาก็มาส่งนี่แหละ ใส่ชุดนั้นไปวันที่1ตอนมืดมาใส่ชุดนี้วันที่2ต่อไปใส่ชุดนี้ ใส่ชุดนี้วันที่3ต่อไป ตอนกลางคืนใส่ชุดนี้ วันที่3แล้วก็อีกชุดหนึ่ง เอาชุดไหนไปดี เอาชุด นี้ไปก็แล้วกัน วันที่5นี่วันที่4แล้วก็ใส่ถุงเท้า ถุงเท้านี้ตอนเช้า ถุงเท้านี้ตอนมืด โอเค แล้วรองเท้าใส่อะไรไปดีนะ เดี๋ยวเขาก็เอามาให้แหละ รองเท้าอ่ะ นั่ง แต่งตัวดีกว่าพรุ่งนี้จะต้องไปทำงาน หรือว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องไปดีนะ ไม่ต้องไปดีกว่าค่ะว่าเราเป็นเจ้าของบริษัทนี่นะ ฮ่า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  ตลกมากเลยอ่ะ นอนดีกว่า จะได้ไปส่งลูกตั้งแต่ตีสี่ นอนละ ส่วนหนูพรุ่งนี้หนูไม่ไปโรงเรียนค่ะว่า หนูจะอันนี้ อุ้ย ขอโทษนะคะทุกคนที่มันเป็นแบบนี้ ใส่ชุด ชุดอันเมื่อกี้ไปไหนแล้ว ใส่ชุดนี้เป็นกระโปรง พอดีหนูว่าหนูเป็นคนขี้ร้อน แม่บอกว่าถ้าจะใส่ อันสั้นๆ ก็จะต้อง อะไรนะจำไม่ได้แล้ว ช่างมันเถอะ แต่ว่าแม่บอกว่าให้นอนเลย ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากนอนอ่ะ งั้นเราดูโทรศัพท์ดีกว่า ชิบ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 เล่นเกมสนุกมากเลย อ่านหนังสือเสร็จแล้วรีบนอนดีกว่า เจ้าโบ้นอนได้แล้วนะ นี่เจ้าหมูมูนอนได้แล้วนะ ฮู้มูฮู้ นอนได้แล้วเจ้าโบ้ โอ้ ก้ เอ้ยลืมปิดตู้เสื้อผ้า แล้วก็ ต้องไปปิด เดินไปปิดไฟรอบๆ น้องยังไม่นอนอีกเหรอ ยังเปิดไฟให้หนูหน่อยได้ไหม ก็ได้ งั้นพี่จะเปิดตรงกลางบ้านนะ ถ้าง่วงนอนก็ปิดไฟนะ โอเคค่ะ นอนดีกว่า ง่วงนอนแล้วอ่ะ เอา iPad ไป ปิดใจเก็บดีกว่า อุ๊ยมืดมากเลยรีบวิ่งไปนอนดีกว่า Curfew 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 Hi ทุกคนสมมติว่าอันนี้คือตีสี่นะ ตีสี่แล้วเหรอ เอ้า ของยังไม่มาส่งอีกเหรอ เดี๋ยวโทรหากัน เมื่อไหร่ของจะมาส่ง กำลังถึงแล้วครับ โอเคค่ะ งั้นเรานะคะค่ะ ตัดภาพไป อยู่ที่ของมาส่งแล้ว แล้วใส่กระเป๋าให้ ของมาแล้วเหรอ อย่ารีบไปปลุกลูกเร็วดีกว่า ลูกตื่นได้แล้วค่ะ ตื่นได้แล้ว ตีสี่แล้วนะเหรอคะ โอเคค่ะ เอ๊ะ ลืมไปว่า เราอะมีถุงเท้าเขาให้เอามาให้แล้ว งั้นเราไปใส่ที่ตรงนู้นดีกว่า ชึบชึบ อะไรเนี่ย เสร็จแล้ว ตอนมืดเอารองเท้านี้ไปดีกว่า เอาไว้เวลาปวดฉี่ใส่รองเท้านี้ไป เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคนแป๊บ เดี๋ยวหนูขอไปขึ้นรถก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เฮ้ย แม่ลืมไปเลย แม่ลืมห่อข้าวให้หนูหรอคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เอ้าเจ้าโบ้ไปกับพี่ไหม ไปแล้วเหรอคะ ไปได้สิ เอาไว้นะ ได้สิ อยู่ในนี้ไปก่อนนะ ครับ หายใจไม่ออก อดทนได้ไว้ได้ไหม ฮ่องฮ่องครับ เฮ้ยทำไมเราไม่เอาของหมามาไว้ในชั้นนี้นะ คิดไม่ออกเลย ไหนๆเราก็ทำเป็นละ มาทำเองดีกว่า ไม่รู้ว่าจะรอดไหมแต่ที่รู้คือ ทำเป็น แป๊บหนึ่งนะ เอาอะไรไปกินดีนะอ๋อไปเอาข้าวจากข้างบนดีกว่า เจ้าโบก็อยู่ข้างล่างนี่แหละ เดี๋ยวให้เจ้าเอ้ยเดี๋ยวให้โมโม่อยู่ ข้างล่างนี่แหละ หรือว่าฉายามันชื่อว่า โบดีนะเจ้าโบดีนะเอาเจ้าโบก็ได้ หนูมาเอาของกินค่ะคุณแม่ หนูเอาอันนี้ไปไหม เอาไปค่ะ แล้วก็ วิทุกคนขอโทษนะคะที่มันเป็นแบบนี้อะค่ะมัน ทุกคนค่ะขอไปกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวมาต่อค่ะ รอ EP 3นะคะ